Un shuka i taka un shaka ta.
สวัสดีค่ะปาผ่านะคะ ค่ะวันนี้เราจะกลับมาทำสกุชชี่ DIY กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้ววันนี้ไม่ธรรมดามากๆเลยนะคะ เพราะวันนี้เราจะมาทำนี่กันเลยนะคะ นี่เลยนะจะเป็นสกุชชี่นะคะปังคุกกี้หัวใจยักษ์นะคะ แล้วก็มีการราดซอสด้วยค่ะ เป็นยังไงคะ น่ารักน่าบีบไหมเหมือนหมอนมากกว่านะพี่พาว่านะคะ ถ้าอยากรู้วิธีทำแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะอันนี้เป็นก้อนฟองน้ำนะคะปาพาซื้อมาจากสำเพ็งเนาะเพิ่งไปเดินมาเมื่อวานนี้ค่ะ อันนี้นะคือใหญ่มากๆเลยค่ะก้อนละ40 บาทเองค่ะ เป็นร้านเหมือนคล้ายๆ ขายพวกเขาทำหมอนหรือเปล่าหมอนแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะซื้อชิ้นเดียวก็ราคานี้นะก็เลยแอบซื้อมาแต่ตรงเนี้ยมันก็แอบไม่สวยนึกออกไหมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มทำโดยใช้กาวสองหน้านะคะ แปะให้ทั่วเลยค่ะทั่วเลยนะคะ มันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยๆเนาะ
A tisket, a tasket, a green and yellow.
นี่ค่ะ เราจะทำทีละด้านเนาะ พอเราได้ด้านแรกแล้วนะคะ และให้เราลอกกาวสองหน้าของเราออกเลยค่ะ
I dropped it and on the
นี่ค่ะพอเราลอกอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะเป็นเหนียวเหนียวแบบนี้นะคะ ให้เราใช้กระดาษเช็ดชู่นะคะ แบบมันมี2แผ่นในนี้นะคะ ฉีกออกค่ะ ฉีกออก จริงๆแล้วอันดีๆกว่านี้ก็มีเนาะ <laughs> แต่อันนี้ไม่จริงอีกแล้วไง <laughs> ตลอดแปะลงไปค่ะ แปะลงไปเลย โอเคนะคะพอได้แบบนี้แล้วนะ เราก็จะใช้สีอะคริลิกนะคะ สีขาวกับสีเหลืองนิดหน่อยนะคะ มาผสมกันค่ะอ๋ออย่าลืมสีน้ำตาลอีกนิดนึง เพื่อให้เป็นสีเหมือนขนมปังไม่ไหม้นะคะ ขยี้ขยี้เข้าไปค่ะ ทาดา ตอนนี้ก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเลือก2ด้านนะคะที่ไม่สวยมาเพื่อที่จะทาให้มันสวยมากกว่าเดิมค่ะ ตรงนี้นะมันจะเป็นแบบเป็นรูๆนะป้าพาจะใช้ด้านนี้แล้วกันนะคะ โดยการให้เราใส่สีลงไปค่ะ อันนี้เป็นซอสปาปาพานะคะ เราก็สามารถที่จะใส่สีช็อกโกแลต สีชมพูหรือว่าสีอะไรที่เราต้องการได้ค่ะ อันนี้เป็นรูปหัวใจสตรอเบอรี่เนาะ
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวยไหมคะ สวยนะปาปาคิดว่าเนาะนี่ค่ะ แห้งแล้วนะคะ ทาไปประมาณ 5 ชั้นได้ค่ะ ก่อนจะได้แบบนี้นะ ต่อไปนะเราจะมาราดช็อกโกแลตกันค่ะ นี่เราใช้ซอสนะช็อกโกแลต หรือว่าเราจะใช้แบบนี้ แบบนี้คือน้องๆจะหาซื้อไม่ได้ไงปาพาก็เลยอยากได้ feel ที่ถ้าเราไม่มีตัวช่วยแบบนี้เนาะ เราจะบีบออกมาสวยไหมหรือว่ายังไงนะคะ เราทำการขยมขยมขยม ขยำแล้วก็บิดค่ะ ทำให้เขาโป่งโป่งเหมือนวิปครีมนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วเราก็ตัดนิดนึงค่ะ ไม่ต้องตัดเยอะนะ ไม่งั้นเดี๋ยวรูจะใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ กรรไกรเมื่อกี้ไม่คม เป็นรูนิดนึงนะคะ เราจะทำเป็นชิดๆนะคะ ชิดๆ แบบนี้ค่ะ ใช่ แบบนี้เลย เห็นปะ มันก็ค่อนข้างที่จะออกมาแบบว่าสีช็อกโกแลตไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทำเป็นแบบนี้ แล้วก็ซอสค่อนข้างที่จะเหลวไปนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ โอเค มองให้มันเป็นศิลปะเข้าไว้ค่ะเจ๊พา เราค่อยมาเช็ดที่หลังนะคะ โต๊ะเปื้อน นี่ ได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รอให้เขาแห้งค่ะ ทาดาในที่สุดนะคะ สกุชชี่ของเราก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยนะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะเราจะมาดูรอบๆกันค่ะ นี่เป็นช็อกโกแลต <laughs> แอบเลอะเทอะนิดนึงนะคะ เป็น DIY ค่ะพี่พา เดี๋ยวเราจะมาลองบีบกันเลยค่ะ ว่าบีบออกมาแล้วจะนุ่ม slow ขนาดไหน ลองบีบกันเลยค่ะ พี่พาคิดว่าฟองน้ำเขาอะมันหนาไปนิดนึงนะ คือมันใหญ่มากมันเลยบีบไม่ได้นะ ดูสิ มันก็ค่อนข้างที่จะไม่ slow เนาะ เพราะว่าฟองน้ำเขาอะคือมันแข็งมากๆเลยค่ะ มันไม่เหมือนฟองน้ำแบบนี้ น้ำแบบนี้นะคะ ถึงว่ามันราคาถูกกว่าเนาะ มีความนุ่มๆนิ่มๆอย่างนี้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยตอนที่พี่พาทำอะมันก็รู้สึกว่ามันแข็งๆแล้วนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วอะพี่พาคิดว่ามันเหมือนหมอนมากกว่า เอาไปตั้งโชว์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เอามาบีบฟินได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ลองกดทั้งหมดเลยนะ โอ้ ประมาณนี้นะคะ feel ประมาณนี้ นี่ทาดา เห็นไหมคะ มันก็จะมีความ slow นิดนึงนะ ถ้าสมมุติเราบีบประมาณ feel ประมาณนี้ นี่ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าน้องๆชอบและอยากให้ปาพาเอารูปสกุชชี่อะไรมาทำอีกก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
チャチャラリリリリンラバリタンリンランデンランドマバリパタパリパリパリリリリリリリステンデンランドマバリンランデンランデアロマ。